ถึงคนร้ายคดีน้องชมพู่อย่าปิดบังความผิด ความคืบหน้าล่าสุด ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่สำนักสงฆ์ของพระครูประหลัดมานัสหลวงพ่อนิ้งหน่อง เนื่องจากหลวงพ่อเป็นพระที่เคยทำพิธีบังสกุล และเรียกวิญญาณของน้องชมพู่โดยการนำธูปหนึ่งดอก ชมพู่สีแดงสี่ลูก พร้อมกับสั่นกระดิ่งสวดมนต์เรียกวิญญาณน้องชมพู่ โดยคุณพนิษฐ์นาถได้สอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ หลวงพ่อยังคงยืนยันคำเดิมว่า คนที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตนั้น เป็นคนที่อยู่ในเครือญาติ และวิญญาณของน้องชมพู่ตอนนี้ได้ไปผุดไปเกิดแล้วสำหรับคนร้ายนั้น ทุกวันนี้ก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ แต่อยู่ด้วยความกระวนกระวาย ขออย่างเดียวอย่าให้คนร้ายฆ่าตัวตายก็พอสำหรับคนที่ทำให้น้องตายไม่ได้มีเพียงคนเดียว แต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเป็นใครบ้าง อยากฝากไปถึงคนร้ายว่า ใครที่ปิดบังอะไรไว้ ก็จงอย่าปิดบัง ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นลุงพลหรือแม่น้องชมพู่ขณะที่ตอนนี้ชีวิตของลุงพลเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนั้น ก็เป็นเพราะตัวของลุงพลเอง ลุงพลเดินมาแบบไหน ในการดำเนินชีวิตก็เป็นไปตามกรรมแบบนั้น และการสร้างพญานาคของลุงจะสร้างเสร็จหรือไม่ ก็อยู่ที่ตัวลุงพล พร้อมกล่าวทิ้งท้ายว่า ลุงพลพยายามที่จะบวชก็บวชไม่ได้ เพราะมีกรรมอยู่ ยังไงก็ห่มผ้าเหลืองไม่ได้ถึงวันแน่นอน หายเรียก แก๊งร่วมโค่นกระถิน ป่าไม้วัดต่อจ่อฟันคนถ่ายคลิป โดนด้วย เปิดสูตรฟ้องค่าเสียหายท่อนละ 1.9 หมื่น กรณีนายอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ลงพื้นที่เป็นตัวกล่าวเจรจา หลังชาวบ้านลงชื่อ 43 คน ขอให้มีการขับไล่กลุ่มยูทูบเบอร์ ซึ่งตัวแทนจากที่ว่าการอำเภอได้เข้าสอบปากคำและนำข้อมูลไปประมวลผล ด้วยวันนี้ได้มีการเรียกตัวแทนบางส่วน รวมถึงตัวแทนชาวบ้านที่ลงรายชื่อขับไล่เข้าพูดคุยและรับฟังผลตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดทีมข่าวสัมภาษณ์นายพิทักษ์ นนทวงศ์หรือนายจิมมี่ เจ้าของช่องจิมมี่เรื่องจริง เปิดเผยว่ากรณีการเผยแพร่คลิป ซึ่งหนึ่งในนั้นคือช่องของตนที่มีการถ่ายคลิปหลักฐานในวันที่มีการตัดไม้ข้างบ้านลุงพลเอาไว้ แล้วยังจะเป็นหลักฐานสำคัญในการที่จะตามหากลุ่มยูทูบเบอร์ที่ร่วมกันตัดไม้นั้น ส่วนตัวมีการนำเนื้อหาและความเคลื่อนไหวของลุงพลในวันที่เห็นกิจกรรมกำลังมีการเตรียมพื้นที่ทำพญานาค และสังเกตว่าไม้ที่กำลังตัดเป็นไม้กระถินป่า แล้วตนในฐานะคนทำเนื้อหาก็ไม่ได้มีความกังวลอะไร เนื่องจากเป็นการถ่ายทำวิถีชีวิตลุงพลและความเคลื่อนไหวในวันดังกล่าวเท่านั้น และตนก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตัดไม้ที่บ้านของลุงพล ยังคงเงียบเหงา ไม่มียูทูบเบอร์มาเดินถ่ายไลฟ์สด มีแต่เจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารจำนวน 4 คน แต่งกายนอกเครื่องแบบ เดินทางมาวัดขนาดของตอไม้ที่ถูกดัดแปลงเป็นฐานเก้าอี้ บริเวณจุดสร้างรูปปั้นพญานาคที่บ้านลุงพล ซึ่งเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลสั้นๆว่าได้รับคำสั่งให้ลงพื้นที่มาวัดขนาดตอไม้ เพื่อเก็บเป็นข้อมูลเพิ่มเติม ภายหลังจากคลิปที่นายชัยพลวิภาและพวกร่วมกันโค่นต้นไม้ และคลิปถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียล ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจจุดที่พัก ซึ่งทำเป็นกระท่อม สวนยางหลังบ้านลุงพล พบว่า ค่อนข้างเงียบเหงา เนื่องจากแต่ละช่องยังคงทำคลิปและไลฟ์สดอยู่ภายในหมู่บ้าน ไม่ได้ออกไปไหน บางส่วนทราบข้อมูลว่าเดินทางออกนอกหมู่บ้าน กลับไปที่จังหวัดบ้านเกิด ช่วงที่ยังไม่สามารถทำคลิปเกี่ยวกับตัวลุงพลป้าแตนได้ แต่ยังไม่ได้มีการคืนบ้านพักให้กับเจ้าของที่ ซึ่งยังคงเก็บข้าวของเอาไว้ภายใน แต่ทีมข่าวไม่สามารถเข้าไปถ่ายบรรยากาศในหมู่บ้านได้ เนื่องจากอ้างว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล หากไม่ได้รับอนุญาตให้ถ่ายทำจะดำเนินคดีฐานบุกรุก อีกทั้งยังมีรายงานว่ารายชื่อกลุ่มยูทูบเบอร์จำนวน 13 คน ที่เกี่ยวข้องกับการตัดไม้ข้างบ้านลุงพล ไม่อาศัยอยู่ในพื้นที่ ส่วนใหญ่จะมีลักษณะเดินทางไปกลับ เพื่อหลบหนีสื่อมวลชน และการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ กลุ่มคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปมีดังต่อไปนี้ 1. นายชัยพลวิภาหรือลุงพล เจ้าของช่อง ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ 2. นางสมพรหลาโพหรือป้าแตน เจ้าของช่อง ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ 3. นายพงษ์ไม่มีช่องเป็นของตัวเองทำคลิปให้ลูกสาวมะต่อยชาแนล 4. นายชิด ช่องชิดปากแปร 5. นายนิคม ช่องมานาสตอรี่ นายเอ็ม เอ็มมูนายชาแนล 7. นายนุ บ่าวนุ หลานลุงพล 8. ยังไม่ทราบข้อมูลช่องและชื่อ 9. นายออก หรือช่องออก
Of je nu gaat joggen, samen van het strand geniet, buiten gaat spelen of lekker
DIY คนสนิทของลุงพล 10. ชาวบ้านกกอก 11. นายชาญชัย ช่องกินให้อวย รวย 12. นายโจ ช่อง โจกก ขณะเดียวกันทีมข่าวยังได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ที่เข้ามาตรวจวัดต่อไม้4 ต่อบริเวณลานพญานาคข้างบ้านลุงพล โดยตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานและการเผยแพร่คลิปลงสู่โลกออนไลน์ โดยจะมีการเอาผิดฐานร่วมกันตัดไม้ทำลายป่าและไม่มีการช่วยห้ามปรามก่อให้เกิดการกระทำผิด นายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษร ผอ.สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์9เปิดเผยว่าจากความสูงของต้นกระถินป่า 14 เมตร เส้นรอบวงโคนต้น 70 เซนติเมตร กลางต้น 50 เซนติเมตร ปลายต้น 45 เซนติเมตร คำนวณค่าแล้วไม้ที่ตัดรวม 4 ต้น จำนวนรวม 1.098 ลูกบาศก์เมตร ส่วนค่าภาคหลวง 1.098 คูณ 20 เท่ากับ 21.96 บาท ถ้าคิดราคาตามบัญชีกรมป่าไม้ปี 60 ค่าเสียหาย 1.098 คูณ 17500 เท่ากับ 19,215 บาท ที่ดินดังกล่าวอยู่ในเขตป่า โดยไม้ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะมีการกระทำใด ถือว่ามีความผิดตามพรบป่าไม้ และไม่ใช่เพียงบุคคลที่ปรากฏอยู่ในคลิป 13 คนที่ร่วมกันตัดไม้ทำลายป่า และบุคคลที่อยู่ในสถานที่หรือทำการไลฟ์สดก็ถือว่ามีความผิดร่วมกันฐานตัดไม้ทำลายป่าเช่นเดียวกัน แต่คนที่จะมีความผิดมากกว่าคือบุคคลที่มีความผิดซึ่งหน้า ส่วนมูลค่าความเสียหายไม้กระถินป่า4 ต้นจัดอยู่ในประเภทไม้เบญจพรรณเป็นไม้ที่ไม่มีมูลค่ามากไม่ใช่ไม้ที่ตลาดต้องการเหมือนไม้มะค่าไม้แดงหรือไม้ตะแบงเป็นต้น โดยไม้ที่จัดอยู่ในกลุ่มที่ตลาดต้องการจะต้องเสียค่าหลวงเฉลี่ย 80 บาทต่อลูกบาศก์เมตร และคูณด้วยอัตราการซื้อขายในตลาดกลางส่วนไม้ที่ไม่ได้รับความนิยมหรือไม้ที่มีมูลค่าน้อยจะเสียค่าหลวงเฉลี่ย 40 บาทต่อลูกบาศก์เมตรคูณด้วยอัตราการซื้อขายในตลาดกลาง